นี่ค่ะแม่แอน
สังเกต
ตอนนี้นะคะเรามาช็อปปิ้งกันแค่2คนส่งป๊าป๊ากับน้องกายกลับบ้านก่อนแล้ว
ใช่ ทำไมรู้ไหม เพราะเขาขี้เกียจช็อปปิ้งกัน
เขานั่งรอทำหน้าตูดเนี้ย
ใช่ เมื่อกี้
เบื่อ
คือป๊าป๊านั่งอยู่เฉยๆพ
พวกเราอะแล้วพวกเราหลั่นล้าหลั่นล้ากันมาก
วกแบบ พวกเราเนี่ยแบบตล อนโลก
นั่นแหละเขาก็เลยแบบ งั้นป๊าป๊ากลับบ้านก่อนละกันแต่วันนี้นะตอนนี้แม่แอนกับน้องเกดอยู่ที่ร้าน
อะไร
Don Quijote ที่
ใช่ แล้วก็เจอ
สถานีซากาเอะ เจอร้าน
ลักกี้แบบ
อ่ะวันนี้เราเลยจะพามาอัปเดต Lucky Bag ที่ดองกี้กันนะคะที่ว่ามันมีอะไรน่าซื้อบ้าง นะอย่างแรกนะคะอันนี้ Lucky Bag อันนี้นะคะราคาเต็ม 3,360 เยนเหลือ 1,480 ก็ประมาณ400กว่าบาทนี่ได้ทั้งเป็นนี่ค่ะ hand cream มีตลับเล็กๆตรงนี้เป็นข้างหลังตัวลาพันเซลนะคะเป็นตลับเป็นน้ำหอมนะคะแล้วก็จะมีเซ็ตกระจกกับลิปมันนะคะ
หนูจองเองอันเนี้ย
ฮะ อะไรนะ
ลิปมันหนูชอบหนูจอง
เอาใช่ไหม
อันนี้เอานะ
เกจ่ายตังเองได้ไหม
Oh no!
มาซื้อให้
ส่วนมามานี่ก็กรีดการ์ดกับกระเป๋าอันนี้นะ
นี่ คือราคาถูกมาก อันนี้เป็นเซตที่1หลายคนแบบถามว่า Lucky Bag คืออะไร Lucky Bag คือเขาจะจัดเซตแบบของคุ้มค่านะคะที่แบบเอามาขายช่วงปีใหม่คือ
มันจะเป็นข้างในอ่ะมันจะเป็นของที่แบบราคาแพงแล้วก็แต่เขาขายทั้งถุงอ่ะราคาจะต่ำกว่าชิ้นของข้างใน
มาลดราคา ลดกันประมาณแบบเกิน 50% ลดถึง 70-80% เลยนะคะอย่างชิ้นนี้ที่เมื่อกี้เราดูเนี่ยคือลด 56% เห็นไหม
มีหลายลายด้วยนะคะมีลายแอเรียลมีลายอลิสอินวันเดอร์แลนด์
ลด 56% อันนี้ก็มีอันนี้มันจะมีเป็นแบบเป็นยี่ห้อยี่ห้อไปอย่าง Lucky Bag อันนี้นะคะก็จะรวบรวมของจากแบบ Cosme คืออันนี้ค่ะเป็นตาสัญลักษณ์ที่แบบเขาการันตีว่าของดีอะไรอย่างนี้ในนี้ก็จะมีของมีทั้งแป้งตลับมีทั้ง BB ครีมมีทั้งเช็ดเครื่องสำอางซึ่งถ้าใครใช้ยี่ห้อนี้อยู่แล้วก็โอเคอะไรเงี้ย
แล้วก็มี
อันนี้เป็นดูชัดๆนะคะ Lucky Bag เนี่ยก็จะราคาจาก 4,840 เหลือ 1,580 นะข้างในก็จะมีของตามนี้เลย
มามาก็จะเอาด้วยใช่ไหม
น่าใช้ ไม่เอาไม่เอานี่ของเลฟลอนก็มีเลฟลอนเนี่ยเขาจะดังรองพื้นนะคะแล้วก็ลิปสติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะราคาเท่าไหร่ไม่รู้ 2,000 เยน เนี่ยราคา 2,000 เยนข้างในมีอะไรไม่รู้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นมาร์กตัวฮิตของที่คนไทยฮิตกันเหมือนแบบคนเกาหลีใส่นะคะ เป็นพิตต้ามา
มามา หนูหนีไปเดินรอบๆนี้ก่อนนะ
อยู่ชั้นนี้นะ
ใช่
นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นมาร์กนะ อันนี้คือหน้าตาร้านข้างนอกของ Don Quijote นะคะคือถ้าเห็นแบบนี้ก็พุ่งตรงเข้าไปได้เลยตอนนี้เราสองคนก็ช็อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะได้ lucky bag ของเกดมาใบหนึ่งของแม่แอนก็ตามนี้ทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราไปแค่นี้ก่อนดีกว่าค่ะงั้น bye bye เนาะ
บ๊ายบายหนีไปกินแพนเค้กดีกว่าไม่แคร์ป๊าป๊า
bye bye <laughs> โอเค bye bye ค่ะ